วัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ ยินดีนะยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก สิงหา ก็ โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทาง บ้านนี้มีรักนะบ้านนี้มีรัก ก็แบ่งปัน แนวทางบนล่าง แบ่งปันสี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลที่แบ่งปันนะสี่ห้า สี่ห้าและก็หกนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็ บ้านนี้มีรัก สิบหน่อย สูตรที่หนึ่งนะสิบ สิบหน่วยสูตรที่หนึ่งบ้านนี้มีรัก แบ่งปันนะแบ่งปันศูนย์ ศูนย์ห้า หก แปดเก้านะ ศูนย์ห้าหก แปดเก้า แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางนะ ที่แบ่งปันอย่างเร็ว ใบนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่ง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับบ้านนี้มีรัก สูตรที่สองนะใบนี้ก็เป็นแนวทางสูตรที่สอง ก็แบ่งปันศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หก แปดเก้านะศูนย์หนึ่งหกแปดเก้า แนวทางสิบหน่วย บ้านนี้มีรักนะเจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆเลยนะข้อมูลนะไปต่อกันใบนี้ครับ สูตรที่สองนะท่านใบนี้ สูตรที่สี่นะ ท่านบ้านนี้มีรักก็แบ่งปันหลายแนวทางนะ แบ่งปันหลายแนวทาง ใบนี้ก็เป็นสูตรที่สี่ก็แบ่งปันศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้านะ หกตัว หกตัวเป็นแนวทางนะท่านบ้านนี้มีรักนะ สูตรที่สี่สิบหน่วย ขอบคุณอย่างแรงนะ ท่านผู้ชมครับนะอย่าลืมนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทาง ล่างแบบสี่ตัว แบ่งปันแนวทางล่างแบบสี่ตัว ก็แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปันหก หนึ่ง ศูนย์ ห้า พัน ผ่านหกนะ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน แปด สาม สอง เจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปด สอง แปด สาม สอง เจ็ด สี่ตัวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างเนาะมีผ่านบ้าง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ เราไป ชมกันต่อ ใบนี้ก็ เป็นแนวทางวิ่งร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน วิ่งสามตัวนะแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะท่าน แนวทางที่แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สาม สี่ ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลเอ้ยที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่าน มน มน ท่านมนฮีโร่นะท่านมนชิโร่นะท่านนะสมมนชิโร่ แบ่งปัน ก็ แนวทางสิบ หน่วยล่างวิ่งสองตัวจับคู่นะ แนวทางที่แล้วผ่านนะท่านหกเจ็ด หกเจ็ดผ่านหกนะ แนวทางใหม่นี้ก็ สองสามแบ่งปันสองตัวจับคู่ด้วยนะ แปดสอง แปดสองนะ แล้วก็เจ็ดสอง หกสอง ห้าสอง และก็สี่สองห้าชุด ห้าชุดเป็นแนวทาง ชุดสองตัว ก็แนวทางที่ ผ่านผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ไปต่อกันใบนี้ครับ อีกหนึ่งแนวทางนะศูนย์มนฮีโร่ วิ่ง สามตัวนะท่าน แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะ สิบหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันหกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสองเจ็ดสองแปดสอง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันหกเจ็ด แปดนะหกเจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกสอง เจ็ดสองแปดสองนะ แบ่งปันสามคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง แนวทางที่แล้วสอง สาม สี่ก็ผ่านสี่หลักสิบนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ สุดใจนะท่านสุดใจก็ แบ่งปัน แนวทางหลักร้อย หลักร้อยหลักสิบ สองสูตรนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านหกเก้าผ่านห้าเก้าผ่าน ห้าศูนย์ผ่านห้าศูนย์ผ่าน สามสามผ่านศูนย์สี่ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชม แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันหลักร้อยสองสามหนึ่งนะ นี่แถวหลักร้อยนะ แถวหลักน้อย แถวหลักสิบนะท่านนะแถวหลักสิบนะ แถวหลักสิบก็แบ่งปันห้าหกเจ็ด แบ่งปันห้าหกเจ็ด จับคู่ร้อยสิบก็สองห้า สองหก สองเจ็ดนะ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับท่านผู้ชม แนวทางคู่หลักร้อยสิบนะ หลักร้อยสิบก็จับคู่ก็ได้เก้าชุด เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ออกคม แบ่งปันแนวทางบนล่าง นะแบ่งปันหนึ่งเก้าห้าเก้า แบ่งปันหนึ่งเก้าห้าเก้านะแบ่งปัน แบ่งปันสองคู่เป็นแนวทาง ออกโคมนะเจ้าของแนวทาง หนึ่งเก้าห้าเก้านะสองคู่แนวทางบนล่าง ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางหน่วยล่างนะ หน่วยล่าง แบบสี่ตัวครับท่าน ก็แบ่งปัน หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสี่ห้านะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชม หน่วยล่างนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัว หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสี่ห้าครับท่าน สี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วห้าหกแปดเก้าผ่านหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ สามตัวชุดตัด ออกโฮมนะสามตัวชุดตัดจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชุด หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามเจ็ด สองแปดเจ็ดสองเก้าหกสองเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม ก็เคปหน้าจอนะเคปหน้าจอนะ ตักก็ ตักนะท่านชุดตัดก็ยังหลายชุดอยู่นะท่านเคปหน้าจอนะ ก็ไล่ไปโน่นสามเก้าแปดห้าแปดศูนย์นู่นนะ ก็ขอบคุณแนวทางออกคมนะต่อไปครับใบนี้ ออกคมสุดที่สอง แต้มรวมสามตัวบูนเนาะ ออกคมก็แบ่งปันแต้มรวมสามตัวบนสูตรที่สองส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ ผ่านมานะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแต้มเจ็ด นะ แต้มสองแต้มสาม แต้มห้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่ง แนวทางที่แล้วผ่านไหมเอ่ย ศูนย์สี่หนึ่งนะศูนย์สี่หนึ่ง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเต็มศูนย์ห้าหกแปดสามสี่ก็ผ่านเต็มห้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มเจ็ดเต็มสองเต็มสามเต็มห้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งขอบคุณมากนะ ออกคมเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ใบนี้ครับคม แบ่งปัน สรุปแต้ม เด่นและก็แต้มรองนะ แบ่งปันแต้มสามตัวบนแบ่งปันแต้มหนึ่ง เต็มห้าเต็มเจ็ด รองเต็มสองเต็มสามเต็มเก้า และก็แบ่งปันแต้มสองตัวบนเนาะเต็มห้าเต็มหกเต็มแปด รองเต็มสองเต็มสี่เต็มเจ็ด เต็มล่าง ศูนย์สี่ห้ารองสองสามเก้านะ ก็คมแบ่งปันทานแต้ม บนล่าง สามสองตัว ต่อไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมใบนี้บ้านนี้มีรักนะ บ้านนี้มีรัก แบ่งปันทานบน แบบสี่ตัววิ่ง แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์ หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองนะ ก็แนวทางที่แล้วนะแนวทางที่ ผ่านมาก็ สรุปแล้วเจ็ดแปดเก้าศูนย์ผ่านศูนย์นะ สามสามหกก็ผ่านนะท่านผู้ชมห้าศูนย์สามก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์สองสาม ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน ชุดเดียวนะชุดเดียวนะ หกหนึ่งแปดและก็หนึ่งแปดนะหกหนึ่งแปดและก็หนึ่งแปดนะ ก็ แบ่งปันคู่หนึ่งแปดล่าง ล่างก็แบ่งปันเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่สาม เก้าศูนย์สี่สามนะ ก็แบ่งปัน ชุดบน ชุดล่างนะท่านขอบคุณมากเลยนะแนวทางที่แบ่งปันอย่างเลี้ยวเลียวทันใจ ต่อไปครับใบนี้หน่วยล่าง แบบสามตัวนะท่าน แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันสองสามสี่นะท่าน แบ่งปันสองสามสี่ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็ ห้าหกเจ็ดนะท่านห้าหกเจ็ดผ่านหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามสี่นะท่าน สองสามสี่ ก็ขอบคุณอย่างมากนะแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เราไปชมกันต่อครับท่านผู้ชมใบนี้ก็ ออกคมสูตรที่หนึ่งเต็มรวมสามตัวโบนนะ ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่พันมานะ เป็นสูตรที่หนึ่งนะท่าน ก็ แนวทางที่แล้วผ่านไหมเอ่ยนะผ่านไหม ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งนะ ผ่านเต็มห้านะผ่านเต็มห้า เป็นสูตรที่หนึ่งนะ แนวทางใหม่นี้เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า เบ่งปันเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสามเต็มสี่เต็มห้านะ เบ่งปันหกตัวหกเต็มนะเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ดับหลักร้อย ดับหลักร้อยบ้านนี้มีรักนะ เบ่งปันดับศูนย์ดับหนึ่งดับศูนย์ดับหนึ่งนะท่านผู้ชม ดับสองตัว ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน บ้านนี้มีรักแนวทางดับหลักร้อยสองตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ดับสิบ ดับสิบนะ ตัวเดียวบ้านนี้มีรัก เบ่งปันดับศูนย์ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันนะเบ่งปันศูนย์นะ ดับตัวเดียว ดับตัวเดียวศูนย์เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆครับข้อมูลนะ แนวทางที่แล้วก็ดับสองนะสามสามหกก็ดับหก ต่อไปครับใบนี้ ก็แนวทาง ดับสิบบนอีก หนึ่งแนวทาง ก็เบ่งปันดับ ดับ ดับเก้านะดับตัวเดียวเก้า ดับตัวเดียวเก้านะ แนวทางที่แล้วก็ดับเก้า สามสามหกก็ดับสอง ห้าศูนย์สามก็ดับแปดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ดับเก้าเนาะดับเก้าตัวเดียวนะขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับดับสิบบนอีกหนึ่งแนวทาง ดับสิบบนอีกหนึ่งแนวทางนะบ้านนี้มีรากนะ เบ่งปันดับสอง เบ่งปันดับสองนะ ท่านบ้านนี้มีรักก็มีหลายดับนะท่านสิบบนเนาะ สูตรนี้ดับสองนะ ดับสองในทันที่แล้วดับสามดับหกดับเก้าพัน ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง แนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ก็ประมาณนี้ก่อนครับท่านผู้ชมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอบคุณแนวทางแล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กบินมาประจำก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม